ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาชม Toyota Hilux Revo BEV Concept นะครับ ตัวนี้โหลดมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย น่าสนใจมากๆ มาแล้วนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo BEV Concept ก็คือรถกระบะไฟฟ้าจากค่าย Toyota นะฮะ เอา body ของ Revo นะครับ เอาแชสซีของ Hilux Revo เนี่ยมาวางแบตเตอรี่และมอเตอร์นะครับ ก็เป็นรถคอนเซปต์แปลว่าอะไร แปลว่ารถต้นแบบนะฮะ แต่เราเห็นว่าถ้าคิดจะทำนะครับ Toyota ก็ทำได้เลยนะฮะ เพราะว่าเขามีรถไฟฟ้าขายแล้ว Hilux BEV Concept นะครับ ใช้แบตเตอรี่ของ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ก็คือคันไหนคือคันนี้ นี่รถ เอส ยู วี ไฟฟ้าจาก Toyota แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งก็วิ่งได้ไกลกว่า หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตรนะเห็นจุดชาร์จไฟนะครับ เต้ารับตำแหน่งเดียวกันเลยกับ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่าเอาอินเวอร์เตอร์เอาแบตเตอรี่ Management System ระบบซอฟต์แวร์ของ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ มาใส่นะฮะ จุดชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะครับ วางมอเตอร์ไว้ข้างหลังนะฮะ ขับเคลื่อนสองล้อหลัง แต่มอเตอร์คนละตัวกับ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นี่มอเตอร์อยู่นี่ครับ มอเตอร์คนละตัวการพัฒนาใหม่โดย Aisin นะฮะ Aisin ก็เป็นผู้ผลิตเกียร์ให้กับ Hilux Revo และ Fortuner อยู่แล้ว ปรับตัวเองนะครับ เปลี่ยนมาเป็นผู้ผลิตมอเตอร์ เนี่ยวางไว้ด้านหลัง แนบ แนบอยู่ใต้เพลาขับ เนี่ยขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับ มีกันโคลงขนาดใหญ่ เนี่ยวางอยู่บนแชสซีของ Revo อ่า เนี่ยครับ ก็ใช้ body ของตัวหัวเดี่ยว single cab แต่มันสูงนะนะครับ เพราะว่าแหนบเนี่ยอยู่ใต้เพลาเลย ดิสเบรกสี่ล้อ การที่รถสูงเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าแชสซี แบตเตอรี่ มอเตอร์ รวมถึงอินเวอร์เตอร์ชุดนี้เนี่ย ถ้าจะทำออกมาขายนะครับ ก็ทำได้เลย แต่มันจะเป็น Hilux gen เก่าแล้วจะเห็นหน้าตาของมัน แต่ใน Hilux gen หน้าเนี่ย ก็อาจจะเป็น Hilux อะไรก็แล้วแต่ในอดีตเป็น Vigo Revo ตัวหน้าไม่รู้จะเป็นเอ่อจะเป็น Vigo Revo อะไรโวโวโกโก้ก็แล้วแต่นะครับ แต่มันแปลว่าพื้นฐานเนี่ยใช้พื้นฐานเดียวกันสามารถวางตัวเนี่ยครับตัว body ตัวกระดองตัวเนี้ยจะเป็นกระบะหรือจะเป็น เอส ยู วี Fortuner วางได้เลย ก็จะได้รถสไตล์ เอส ยู วี ทรงสูงเนี่ยนะครับ ก็เอามาจากญี่ปุ่นคันนี้ แต่เราเห็นว่า เออแบบนี้ก็ง่ายดีนะครับ แบบนี้ก็ง่ายดีนะฮะ ล้อนี่คุ้นมาก ล้อคือ Fortuner ที อาร์ ดี Sport นะครับ นี่เป็นล้อของ ที อาร์ ดี Sportivo ที่เคยอยู่ใน Fortuner มาแล้วนะครับ โครงสร้างแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนี่ครับ มาดูกันเนี่ยแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง จะเห็นว่า ground clearance นี่สูงนะนะจุดต่ำสุดเนี่ยก็คือตัวโครงสร้างของเพลาด้านหลังนะครับนี่ตัวนี้ยังเป็นคอนเซปต์แต่ใช้แบตเตอรี่ของ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ น่าสนใจ คันนี้วิ่งได้จริงนะครับ เพราะมอเตอร์เนี่ยพัฒนามาเพื่อรถคันนี้เลย วิ่งได้จริงนะครับ คนไทยก็รอหน่อยนะฮะมาแน่นอนจะถามว่ากี่ปีดูแล้วไม่นานครับ น่าจะมาพร้อมกับ Hilux Gen ใหม่ แล้วถามว่า Hilux Gen ใหม่จะมาเมื่อไหร่ ก็มีประมาณสัก สอง ปีเป็นอย่างน้อยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัว body ตัวใหม่ของตัว Hilux และ Fortuner ยังไม่ได้เริ่มพัฒนา แต่ถ้าแชสซีพัฒนาแล้ว แพลตฟอร์มพัฒนาแล้ว ไม่นานเกินรอนะครับ สอง ปีนานไหมนะฮะ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ น่าสนใจมากๆครับสำหรับรถกระบะไฟฟ้าจาก Toyota เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็รอนะกระบะไฟฟ้าแล้วก็รอเมื่อไหร่ Toyota จะทำพอ Toyota ทำมันขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของคุณภาพความทนทานนะครับ เรารอกระบะไฟฟ้าจากค่ายจีนไม่มาเสียทีนะฮะตอนนี้ Toyota จะมาแล้วนะครับ